ข้าพเจ้าได้พบเอกสารแผ่นนี้เมื่อครั้งที่ข้าพเจ้า ไปสักการะนมัสการพระมงคลบพิตร ณ วิหารพระมงคลบพิตร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่ออ่านแล้วเกิดความเลื่อมใสศรัทธา จึงนำมาแบ่งปันเป็นกุศลทาน ซึ่งในความหนังสือมีอยู่ว่า วันหนึ่งในโบสถ์ของวัดสิริประสุประดินาถ ได้มีหลวงพ่อรูปหนึ่ง ได้นั่งสวดมนต์อยู่ในโบสถ์ของวัด ในเวลานั้นก็มีงูตัวหนึ่งเลื้อยออกมาจาก หน้าพระพุทธรูปในโบสถ์ หลวงพ่อเมื่อได้เห็นงูตัวนั้นก็เกิดอาการกลัว หลังจากนั้นก็ได้กลายเป็นมนุษย์ในรูปของพราหมณ์ แล้วก็พูดกับหลวงพ่อว่า เจ้าไม่ต้องกลัวและตกใจ เจ้าจงฟังข้าพเจ้า ข้าพเจ้าคือพญานาคราชและได้จุติ ณ วัดแห่งนี้เพื่อบำบัด ปัดเป่าความชั่วร้ายและคนบาป คนที่ทำกรรมไว้มากจะพินาศหายไปจากโลกนี้ และเจ้าจงประกาศให้คนได้รับรู้ทั่วว่า ผู้ใดนำเรื่องของข้าพเจ้าไปพิมพ์แจก หนึ่งพัน ใบภายใน สิบห้าถึงสามสิบ วัน มันผู้นั้นจะมีโชคลาภ มีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการ และผู้ใดได้รู้ ได้อ่านอย่าคิดว่าเป็นการหลอกลวงหรือไม่เชื่อ และผู้ใดคิดพิมพ์ก็ต้องพิมพ์แจกภายใน สิบห้าถึงสามสิบ วัน อย่าคิดพิมพ์ผัดวันประกันพรุ่ง หรืออ่านแล้วฉีกทิ้ง มันผู้นั้นจะมีเรื่องและภัยพิบัติเกิดขึ้นต่อผู้นั้น อ่านแล้วอย่าทิ้งให้พิมพ์แจกหรือแจกต่อต่อไป หรือเก็บไว้สวดมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว จากนั้นมาหลวงพ่อรูปนั้นได้พิมพ์แจก หนึ่งพัน ใบ หลังจากนั้นประมาณ สามถึงสี่ วันเท่านั้น ท่านก็ได้สำเร็จวิชาต่างๆ และคุณโกบินตะ ปราสาทคุปตาได้พิมพ์แจก หนึ่งพัน ใบ เขาก็ได้เงินทองที่หยิบยืมไปคืนมา อีกรายหนึ่งพิมพ์แจก ห้าร้อย ใบ รายนี้เป็นชาวนา วันหนึ่งเขาไปไถนาเขาได้พบไหใบหนึ่ง มีเงินมีทองเต็มไปหมด ส่วนอีกรายหนึ่งก็ได้พิมพ์แจก หนึ่งร้อย ใบ เขาถูกลอตเตอรี่ หนึ่งล้านบาท อีกรายหนึ่งเป็นคนถีบสามล้อก็พิมพ์แจก หกร้อยห้าสิบ ใบ เขาก็เจอแจกันทอง อีกรายหนึ่งเป็นคนตกงานไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่มีใครรับ พอเขาพิมพ์แจก สามถึงสี่ วัน เขาก็หางานทำได้เป็นงานที่ดี อานิสงส์จากการพิมพ์เอกสารแจก กรรมเวรจากอดีตชาติจะลบหนี้เวรจะได้คลี่คลายพ้นจากภัยจากทะเลทุกข์โรคภัยและเจ้ากรรมนายเวรจะพ้นไป กิจการจะราบรื่นสมความปรารถนาบารมีคุ้มครองลูกหลานให้อยู่เย็นเป็นสุข ลูกหลานที่ดื้อรั้นจะกลับกลายเป็นคนดี พ่อแม่จะมีสุขภาพแข็งแรง อายุยืนนาน วิญญาณของคนที่เราเคารพจะได้ไปสู่สุคติ